ก็พอดีเป็นวันหยุด คนงานเขาก็จะ หยุดกันเนาะแต่ว่าข้างในอะค่ะเขาก็มีการเริ่มทำในส่วนของฐานรากแล้ว เพราะว่าหลังนี้เราเจาะเข็มเสร็จนะคะ เรียบร้อยนะเทสเรียบร้อยละก็เป็นเรื่องของงานฐานรากนะแล้วก็การเซตระดับต่างๆ เดี๋ยวเราวนเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของการทำดัดเหล็กตะกร้อนะคะเหล็กฐานรากนะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นเหล็กเส้นที่อยู่หน้างาน โดยไซต์นี้นะคะก็จะมีแคมป์คนงานอยู่ด้านหน้า จริงๆแล้วไซต์นี้จุดที่เป็นแคมป์คนงานเนี่ยมันจะเป็นจุดตำแหน่งของการ วางสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งจะกินไปประมาณส่วนหนึ่งของสระว่ายน้ำก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการหล่อสระว่ายน้ำทีหลังนะคะ โดยทำตัวอาคารเนี่ยให้มาต่อกับในส่วนของสระว่ายน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็คือในส่วนของเข็ม แต่วันนี้ช่วงนี้ฝนตกนะ จะทำงานค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ น้ำเนี่ยจะอยู่ในหลุมอยู่ตลอดเวลาต้องทำการสูบขึ้นมานะคะ ในส่วนของบ้านหลังนี้เนี่ยนะจริงๆแล้ว เวลาเราสร้างบ้านนะคะเราจะมีระดับ อาคารเนาะจากดินเดิมอยู่ประมาณ50เซนนะคะ ทีนี้เนี่ยหลังนี้เนี่ยเขาต้องการประมาณ70เซนเนาะ70เซนจากดินเดิมแล้วก็มีการถมดินขึ้นมาด้วย ดังนั้นเนี่ย ดินเลยจะค่อนข้างเยอะอย่างที่เห็นนะคะ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนาะทีนี้พอเราเซตระดับแบบนี้จากดินเดิมก็คือดินถมของเขาขึ้นมา70ทำให้อาคารหลังนี้ค่ะอาจจะสูงนะกว่าถนนอยู่ประมาณ1.30 เมตรนะคะ นี่เขาก็ในเรื่องของการตีราวก็จะมีลายอยู่ที่ในส่วนของผนังกำแพงด้านนอกเรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้ ในส่วนของการทำงานนะคะในตัวสระเราก็ทำเป็นเข็มเจาะด้วยเหมือนกัน ส่วนแผนงานนะคะ แผนงานที่เราจะทำเดือนนี้นะก็จะเป็นในส่วนของชั้น1นะคะ ก็จะมีการวางฐานรากนะแล้วก็ คานนะคะ แล้วก็พื้นชั้น1นะคะ